เคยพยายามออกกำลังกาย เคย พยายามด้วยการเขียนสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำในแต่ละวัน จัดระเบียบความคิดตัวเอง ใช้กฎ 21 วันแล้ว แต่ตอนนั้นเนี่ยมันทำแล้วมันไม่มีความสุขเลย มันทำแล้วแบบ จะฆ่าตัวตายมั้ง
อืม ทีนี้ผมอยากรู้ว่าพี่หนุ่มรู้สึกยังไงกับที่พี่หนุ่มเป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกยังไงใช่ไหม เอาตอนที่ไม่รู้ตัวก่อน
ครับผม
เอาตอนที่ไม่รู้ตัวก่อน เอาตอนไม่รู้ตัว มันรู้สึกเหมือน ทุกอย่างมันช้าลงเรื่อยๆ ช้าลงเรื่อยๆ จากเมื่อก่อนที่เราเคยเป็นคนที่แบบ active ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ดีๆ มันค่อยๆมีความรู้สึกที่แบบ เหมือน มันไม่ใช่ขี้เกียจนะเราแยกออกว่าขี้เกียจมันคืออะไร เรารู้ว่า ถ้าวันไหนเราขี้เกียจเราจะเป็นยังไงอันเนี้ยเรารู้ แต่อันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบ
ทีนี้พี่หนุ่มคิดว่าอาการที่มันเริ่มรู้สึกแบบที่พี่หนุ่มเล่าให้ผมฟังอะพี่หนุ่มคิดว่ามันเกิดจากอะไรอะ ในความคิดของพี่หนุ่มเลย
ในความคิดของพี่เหรอ การทำพฤติกรรมซ้ำๆทุกวัน ไม่ใช่ งานเรามันเป็นงานครีเอทีฟที่เราต้องทำใช่ไหม นอนท้ายสุด
ครับ
<laughs> ก่อนนอนท้ายสุด ฉันจะต้องทำอันนี้ให้เสร็จ ไม่รู้ว่าจะต้องทำอันนี้ให้เสร็จอะตั้งมาแล้วไว้ว่างานมันจะยากขนาดไหนอันนี้ต้องเสร็จก่อน ถึงจะนอนได้
อืม
ถ้าไม่เสร็จเราไปเอนกายปุ๊บมันก็จะเป็นอาการแบบคนตาแข็งอะ
ครับ
<laughs> นอนไม่หลับ ใช่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ ทุกอย่างไว้ก่อน
ครับ
เพื่อนแฟนครอบครัว ไว้ก่อนเอางานตรงนี้ให้เสร็จก่อน
ครับ
ใครโทรมาชวนไปไหนบอกติดงานจริง แฟนเราอะที่อยู่ใกล้ตัวเราสุดอะเวลาเขาไปไหนมาไหนเขาก็จะไปกับเราใช่ป่ะไปอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อก่อนอะ ติดห้อง เสาร์อาทิตย์ อยู่ห้องจันทร์ถึงศุกร์อยู่ห้องทุกวันอยู่แต่ห้องเพื่อทำงานเขาวิวเดียวที่เขาเห็นจากเราคือเรานั่งหันหลังให้คอมพิวเตอร์เรานั่งหันหน้าให้คอมพิวเตอร์เขาก็เห็นเราจากด้านหลังแค่นี้เลยไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลย
ครับผม
เริ่มไม่รับสายครอบครัว เริ่ม ครอบครัวเริ่มไม่โทรมาพอรู้ว่าโทรไปยังไงก็ติดงาน เมื่อก่อนไม่รู้ว่าจะต้องแก้ปัญหายังไงเคยพยายามออกกำลังกาย พยายามแล้วมันไม่ได้ เคย พยายามด้วยการเขียนสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำในแต่ละวันจัดระเบียบความคิดตัวเอง บังคับตัวเองแล้ว
ครับ
ใช้กฎ21วันแล้ว พักร้อนแล้ว ขอลาแล้วขอลาทุกอย่างแล้วเต็มแม็กซิมัมหมดแล้วเท่าที่บริษัทก็จะให้เราได้เท่าที่เราจะอนุญาตตัวเองให้ทำได้อะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นน่ะมันทำแล้วมันไม่มีความสุขเลย
อืม
มันทำแล้วแบบ คือมันไม่ใช่ feel ขี้เกียจแต่ feel มันคือ feel ที่เราไม่อยากทำอ่ะ เราไม่อยากทำอะไรแล้วตอนนั้นน่ะมันเป็น feel แบบนั้นคนรอบข้างก็เริ่มรู้สึกแบบเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมัน effective ชัดเจนตรงตอนที่เราทำงาน มันชัดเจนว่างานเราประสิทธิภาพมันแบบ จากที่เราเคยทำได้เท่านี้ ลดลง <laughs> เราก็ลดลงเรื่อยๆจนช่วงนั้นมันแย่ช่วงมันจะแบบพีคๆอะ 3-4 อาทิตย์ติดอะ ที่แบบ ทำงานเสร็จอะเลิกงานอะกลับไปร้องไห้นอนร้องไห้อยู่อย่างนั้นน่ะร้องไห้จนแบบตาแบบ ปวดตาบวมทุกวันอะไรอย่างเงี้ย จนรู้สึกว่าแบบ มันต้อง ผิดพลาดแหละเราไม่ใช่คนแบบนี้ในสมัยก่อนเราพอรู้ตัวเองดีไง
ครับโอเคครับ ทีนี้ผมอยากรู้ว่า จากที่พี่หนุ่มได้ เจอปัญหาพวกนี้มา
อือฮึ
หนักสุดที่พี่หนุ่มรู้สึกว่าเป็นปัญหาที่หนักที่สุดสักครั้งหนึ่งเนี่ยครับที่เกิดจากอาการเหล่านี้ครับมันคืออะไรครับพอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
หนักสุดเหรอ อืม จะฆ่าตัวตายมั้ง
อืม
อืม
จากความรู้สึกที่มันสะสมกัน
ใช่ใช่ โชคดีที่วันนั้นน้ำยาล้างห้องน้ำมันหมด เออ
โชคดี
ไม่งงมองไม่กลายเป็นเรื่องตลก โชคดีที่วันนั้นน้ำยาล้างห้องน้ำหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมจะต้องเลือกกินน้ำยาล้างห้องน้ำด้วย เชื่อเรื่องวินาทีเราใกล้ตายปะ
ครับ
ภาพ flashback มันจะกลับเข้ามาแล้วมันก็ถามว่าตัวเองไม่อยากตายจริงเหรอวะ เออ แต่ไม่รู้อ่ะแต่ตอนนั้นคำตอบที่มันได้คือเราไม่พร้อมที่จะตายปะ
อือฮึ
อืม เราไม่พร้อม
ยังห่วงงานอยู่หรือเปล่าครับ
ยังห่วงงานอยู่ <laughs> ยังห่วงแมว
ยัง
ยังห่วงที่บ้านยังห่วงคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราเคยเป็นเรื่องความเครียดมาก่อนเราเคยไปให้ปรึกษาหมอมาก่อนแล้วรู้ว่า หมอน่าจะช่วยเรื่องนี้เราได้ สิ่งที่หมอมีคือหมอไม่ตัดสิน
อืม
เออ
ครับ
หมอไม่ตัดสินว่าสิ่งที่เราคิดถูกหรือผิด
ครับ
แต่หมอแบบหมอไกด์ให้ว่าควรทำอย่างนี้ไหม ควรเป็นอย่างนี้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมีทางเลือกให้เราเลือก เฟสแรกของพี่คือการกินยา
อืม
แล้วก็สติ๊กเวลาว่า ต้องกินยาตัวนี้กี่โมงต้องกินยาตัวนี้กี่โมงยาก่อนนอนกินกี่โมง
ครับ
อือฮึ เมื่อรู้สึกว่ามีอาการแบบนี้กับตัวเองให้กินยาตัวนี้ ถ้ารู้สึกมวนท้องก็ต้องกินยาตัวนี้ <laughs> มียา5ตัว <laughs> ช่วงแรก ไฟบังคับเลยคือยานอนหลับ ช่วงแรกเป็นเทสยาเป็นโดสยานอนหลับเลย เพื่อปรับพฤติกรรมการนอนก่อน บังคับตัวเองว่าฉันกินยาตอนนี้ฉันกินยาตอนนี้ ยามันจะออกฤทธิ์ประมาณ 1-2 ชั่วโมงมันจะออกฤทธิ์มันจะค่อยๆออกฤทธิ์อะไรเงี้ยแล้วมันจะสั่งให้เราเริ่มง่วงในช่วงเวลานั้น กินอย่างเงี้ยติดกันหลายๆวันหลายๆวันเป็นเดือนเลย จนร่างกายเริ่มคุ้นชินว่าเอ้ยถึงเวลาเนี้ย
อืม
มันจะเริ่มรู้สึกง่วงแล้วนะ พอเฟสต่อมาของหมอก็คือหมอจะพยายามลดขนาดยานอนหลับลง
อืม
ลดขนาดยานอนหลับให้ได้รับโดสน้อยลง แต่ก็ยัง ทานต่อเนื่องหลายเดือนอยู่จนตอนนี้พี่อยู่ในเฟสที่ ทาน3หยุด2
อืม
ทานยานอนหลับ3วันแล้วก็หยุด2วัน
ครับ
เริ่มลดขนาดมันลงจริงๆเริ่มไม่ลองทานเพื่อสุดท้ายแล้วให้ตัวเองเลิกทานยานอนหลับ
ครับ
แล้วสามารถหลับได้เองกับคือทำให้ร่างกายมันกลับสู่กระบวนการธรรมชาติคือหลับได้เอง หลับเมื่อไหร่ก็ได้ที่ฉันอยากจะหลับ อะไรอย่างนี้
ว่าเมื่อกี้พี่หนุ่มบอกว่าหมอเนี่ยจะให้กินแบบสม่ำเสมอก่อนแล้วก็ค่อยๆลดปริมาณลงใช่ไหมครับ
ใช่อ่าฮะ
สาเหตุที่มันต้องลดปริมาณลงเนี่ยเพราะว่ามันมีผลข้างเคียงหรือเปล่าครับ
ใช่
อืม
เราจะดื้อยา
อืม
ถ้าเรากินในขนาดโดสที่เท่ากันทุกวันเรา
อืม
หนึ่งจะดื้อยา แล้วถ้า หมอไม่ถามบ่อยๆว่าการหลับการนอนเป็นยังไงสมมติถ้าเรานอนหลับได้ดีเพราะยาใช่ปะ
ครับ
วันต่อไปเราก็ต้องการยาอีก มันจะกลายเป็นกิจวัตรอะ ร่างกายจะไม่จำว่าเราจะพักผ่อนเวลานี้แต่ร่างกายจะจำว่าฉันต้องกินสิ่งนี้ก่อนแล้วถึงจะหลับมันเป็นพฤติกรรมซ้ำๆอย่างนี้ไปเรื่อยร่างกายจะต้องการไอ้ตัวสิ่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆหรือวันใดที่ขาดอ่ะจะนอนไม่ได้
หมายความว่าไอ้ยาเนี้ยมันจะต้อง ถูกควบคุมการใช้โดยแพทย์เท่านั้น
ใช่
แล้วพี่หนุ่มก็จะต้องเสียเวลาเพื่อไปพบแพทย์แล้วก็รับคำแนะนำทุกครั้งในช่วงเวลาที่ใช้ยาตัวนี้
ถูกต้อง
อ๋อ
ต้องแพทย์ต้องคอยกำกับตลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงแรกเราจะแบบเราจะคุยกับหมอบ่อยมากว่า การนอนเป็นยังไงหมอให้จดบันทึกไว้ว่านอนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย หมอต้องกำกับ ตลอดว่าเพราะว่าหมอไม่อยากให้เราเป็นคนติดเสพติดการทานยานอนหลับ แล้วก็ไม่อยากให้ยาตัวนี้มันดื้อกับเรา แล้วหมอก็แนะนำว่าลองปรับพฤติกรรมอย่างนี้ดูนะ ซึ่งช่วงแรกยากยากมากๆหมอเขาเล่าให้ฟังว่าลองเทียบกับคนสมัยก่อนนะว่า ก่อนที่โลกจะมี ก่อนที่โลกจะมีเรื่องแบบไฟฟ้าเข้ามาก่อนที่โลกจะมีรู้จักคำว่ามือถือก่อนที่โลกจะรู้จักว่าทีวีอ่ะ คนน่ะทำงานเมื่อตอนพระอาทิตย์ขึ้น และนอนเมื่อพระอาทิตย์ตก ถูกปะ เพราะนั้นการทำให้อุณหภูมิในห้องการทำให้บรรยากาศในห้อง มันดูคล้ายๆกลางคืนที่สุด มันจะทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้น
อืม
การที่ทำให้ที่นอนเป็นที่นอนจริงๆโดยที่ไม่เอามือถือไปเล่นบนที่นอน หรือไม่ก็แบบไม่เอางานไปทำบนที่นอนสำคัญมากห้ามเอางานไปทำบนที่นอน
ครับ
เออ ซึ่งเมื่อก่อนแม่งเป็นโคตรบ่อย <laughs> หลับไปพร้อมกับคอมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
การจัดที่นอนให้เป็นที่นอนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะทำให้ มันจะเป็นการค่อยๆปรับร่างกายให้พร้อมว่าบอกร่างกายว่าเราพร้อมที่จะนอนแล้วนะ
หลังจากที่พี่หนุ่มได้รู้สึกว่าพี่หนุ่มเริ่มเปลี่ยนตัวเองแล้วเนี่ยมันมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับตัวพี่หนุ่มบ้าง
โห อย่างแรกเลยนะ คือนอนแล้วแบบนอนคือได้นอนอะ แล้วการนอนมันช่วยให้ตื่นเช้ามาเราคิดอะไรออกประสิทธิภาพมันดีขึ้นเรื่อยๆมันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงที่มันดาวไปอ่ะ มันตกฮวบไปเลยอ่ะ
ครับ
จากอย่างเงี้ย <laughs> แล้วมันก็ตกแบบดิ่งอย่างนี้เลยอ่ะ เพราะนั้นเวลาขึ้นมันจะแบบเวลาเรารักษาหายมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ยมันไม่อย่างนี้มันจะต้องแบบค่อยๆไปอ่ะ ถ้าให้เทียบว่าวันนี้กับเมื่อวานวันนี้ดีกว่าเมื่อวาน ใช่มันดีขึ้นเรื่อยๆ เออ พี่ให้ความสำคัญกับการพักผ่อนนะเพราะพักผ่อนของพี่คือพักจริงๆพักคือแบบนอนแล้วปล่อย หรือเสาร์อาทิตย์พักของพี่คือ อะอย่างมากเปิด iPad ดู YouTube
อืม
เออถ้าพักถ้าจะไม่ทำก็คือไม่ทำ ไม่คิดเออแต่งานอดิเรกของพี่อ่ะ มันเป็นงานที่แบบชอบคิดเกี่ยวกับงานอ่ะชอบคิดว่าเอ้ยฉันจะมี solution ไหนมาช่วยฉันทำงานให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเออหมอก็ถามอีกว่าทำแล้วมันมีความสุขไหม ทำแล้วตัวเองโอเคไหมทำแล้วยังกดดันตัวเองอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าคำตอบคือไม่ก็ทำได้ คือเราทำอะไรก็ได้ที่ ไม่เบียดเบียนเวลาพักผ่อนของเรา เรา มันเป็นสัดส่วนมากขึ้นอ่ะเออจากที่เมื่อก่อนเป็นคนสเปซสปาแบบรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันอ่ะ
พี่หนุ่มรู้สึกว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปในตัวพี่หนุ่มก็คือพี่หนุ่มเนี่ยควบคุมตัวเองได้มากขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่พี่
จากการพักผ่อน
จากการพักผ่อน
อ๋อ
เออพี่ควบคุมตัวเองได้มากขึ้นจากการพักผ่อนเออ เพราะว่าถ้าร่างกายถ้าเราไม่พักผ่อนร่างกายมันจะคุมเรา เออว่ามึงต้องไปนอนมึงไปนอนเดี๋ยวนี้ มึงหยุดทำสิ่งนี้เดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยแต่เมื่อเราแบบพักผ่อนเต็มที่แล้วอะเราจะเป็นคนสั่งร่างกายเฮ้ยทำงานแป๊บนึงเออแล้วใกล้เวลาพักผ่อนแล้วเออเดี๋ยวไปพักผ่อนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาที่ เราหยุดพักผ่อนน่ะ เวลาที่เราจะต้องเก็บแรงตัวเองไว้เพื่อไปทำอย่างอื่นน่ะ คุณพักจริงๆหรือเปล่า เออมันได้พักจริงๆไหมอะไรเงี้ย เออแล้วเวลาหลังจากพักเสร็จอ่ะคุณมีแบตเตอรี่ <laughs> คุณมีพลังงานในการไปทำอย่างอื่นต่อมาแค่ไหนอะไรเงี้ย อืม
ประมาณนี้พี่หนุ่มมีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมให้คนที่อยากสนใจอยากจะทานดีไนท์อะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
เออ อยากให้ดีไนซ์เป็น ตัวช่วย ตัวช่วยเรื่องของการนอนนอนหลับอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างอยากให้เราจริงๆอ่ะอยากให้เราคุมตัวเองให้ได้ก่อน อยากให้เราลองหา solution หรือลองหาวิธีในการปรับสภาพแวดล้อม ปรับความเครียดออกจากหัวหรือแบบปรับวิธีการใช้ชีวิตก่อน แล้ว แล้วถึงมาให้ Dee-Nize เนี่ยเป็นตัวช่วยเสริมให้เราทำสองอย่างเนี้ยได้ง่ายขึ้น
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอให้พี่หนุ่มหายไว
โอเค
เจอนะสุดยอด
เออ
ไปเรียกเอาแล้วกันพี่
พยายามตัดไป
แต่ผมว่า